หั่นไก่สำหรับเอาใส่แกง มีพริกสด กระเทียม หัวหอม ตะไคร้ กะปิ แล้วก็ที่สำคัญคือปลาร้า เดี๋ยวคั่วให้หอม รวนกับไก่ น้ำล้างครก ปิดฝาหม้อ รอน้ำเดือด ได้เลย ใส่ใบชะพลูลงไป เรียบร้อย นี่ครับหน้าตาแกงฟักทอง